รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJDVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ
หลายรายการต้องหลบยกขยง
ยกโขยง 6 โมงเช้า Go to AEC
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเบนซ์มนัญญานะคะ ในรายการยกโขยง 6 โมงเช้าค่ะ กับช่วงเที่ยวยกโขยงกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเบนจะขออาสาพาคุณผู้ชมค่ะ เที่ยวในจังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราไปดีกว่านะคะ แต่เบนไม่ได้มาเที่ยวคนเดียวนะคะ วันนี้เบนมีเพื่อนอีกค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นเนี่ยเดี๋ยวตามเบนไปดูดีกว่านะคะ
ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน AJ Pay TV กล่องรับชมบอลพรีเมียร์ลีก
อ้าว อยู่นี่เองสวัสดีค่ะท่านผอวิสูตร
อ้าวเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วอีกสองท่านนี่เป็นใครคะ
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าหล่มภูเขียวแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติผู้ใหญ่สองท่าน
ค่ะ
เรียกว่าจะถามอะไรเกี่ยวกับอำเภองาวแล้วก็โดยเฉพาะหล่มภูเขียวเนี่ยสองท่านเนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลดีที่สุดเลยท่านแรกแนะนำให้รู้จักท่านนายอำเภองาวท่านชัยพฤกษ์
ได้ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
เชิญสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและอีกท่านหนึ่งท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยเรียกว่าพี่กุ้งกันแล้วกันหัวหน้ากุ้ง
สวัสดีครับสวัสดี ครับผม
สวัสดีค่
นะ
ได้ครับได้
ะ
ครับ
ครับผมยินดีครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูหล่มภูเขียว
ครับ
ไกลไหมคะ
อ๋อไม่ไกลครับนิดเดียวฮะ
เม้นอยากเห็นหล่มภูเขียวแล้วค่ะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไหมคะทั้ง
ครับผม ครับ
เชิญครับ
สามท่าน
ครับ
เชิญ
เชิญครับ
ไปเล
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับไป
ย
ผมครับ
เลย
เย่ตอนนี้นะคะ เราทั้ง 4 คนก็มาอยู่ที่หล่มภูเขียวแล้วใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ครับผมครับ
ตอนแรกที่คิดเอาไว้นะคะ ไม่คิดว่ามันจะฟ้าขนาดนี้เขาบอกว่าถ้าอยากให้สวยกว่านี้ต้องมาเช้าๆเลย
ครับ
ทำไมคะ
คืออย่างนี้ฮะก็ คือเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีฝ้าขึ้นมานะแต่ถ้าเป็นเช้าเช้าเช้าเนี่ยตอนเช้ามันจะเคลียร์มาก
อืม
นะฮะในเรื่องของไอ้ใบมุงใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าลักษณะของหล่มเนี่ยเป็นลักษณะน้ำที่มันวนอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ได้ข่าวว่าบ่อนี้มีปลาอาศัยอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นปลาที่เกิดจากธรรมชาติหรืออะไรคะพี่กุ้ง
เออจริงๆแล้วปลาตรงนี้ที่เราเห็นนี่เป็นปลาที่ชาวบ้านเอามาปล่อยนะฮะด้วยความเชื่อที่เหมือนกับมาปล่อยสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆแล้วก็ชาวบ้านก็ถึงให้ความเคารพตรงนี้มากๆนะเหมือนกับว่าปลาตรงนี้เป็นปลาที่เป็นของ
ค่ะ
เป็นปลาศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านครับ
ใช่เป็นปลาของหล่มภูเขียวไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่า
ท่านผอ.วิสุคะเป็นอยากจะทราบว่าที่เนี่ยค่ะหล่มภูเขียวใช่ไหมคะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ที่นี่เนี่ย
ครับเพิ่งมาเปิด
ทางอำเภอทางจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของลำปางนี่นะครับถ้าเป็นทางการนี่น่าจะประมาณสัก2
อ๋อ ค่ะ
ปีที่ผ่านมา
ครับถูกต้องครับ
2 ปี
ใช่ครับนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวประเภท
ค่ะ
unseen ที่เรียกว่าหายากแล้วก็เรียกว่ามีความโดดเด่นอีกแห่งหนึ่งของลำปาง
อันซี ค่ะ ก็วันนี้อยากจะบอกว่า
หิวหรือยังครับตอนนี้
อ๋อเบนกำลังจะถามท่านผอ.อยู่เลยค่ะว่าเบนถ่ายรูปจนกล้อง
<laughs>
memory จะเต็มแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าท้องร้องจ๊อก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 
ครับ ครับมีร้านหนึ่งที่จะแนะนำวันนี้ก็คือ
ร้านอะไรคะ
ร้านข้าวซอยโอมา
ร้านข้าวซอยโอมา
หลายคนจะรู้จักครับ
โอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวซอยกันเลยดีกว่าแต่ต้องขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับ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 
วันนี้เนี่ยพาเข้ามาชมข้างในหล่ม
ครับ
ครับ
ภูเขียวเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเบนขอตัวไปทานข้าวก่อนละกันเพราะว่าเบนนัดหนุ่มสองหนุ่มเอาไว้ค่ะท่าน
อ๋อ
อืม
แสดงว่าหิวกันแล้ว
ครับ
<laughs> หิวมากค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนาสวัสดีค่ะพี่บอล
ครับ
จ้า
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้ามาภาคเหนือหรือจังหวัดลำปางนะคะก็ต้องอาหารการกินเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วเบนก็ได้รับคำแนะนำจากผอ.การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะให้พาคุณอาแล้วก็พี่มอน
ใช่แล้ว
ครับ
มาที่นี่เลย
อือฮึ
อันนี้ร้านนี้ที่เด็ดยังไงคะคุณอาทราบไหมคะ
โอ้ร้านนี้ไปเห็นบอกว่าร้านเนี้ยถ้ามานี่นะพลาดไม่ได้นะข้าวซอย
ข้าวซอย
ทำไมถึงพลาดไม่ได้คะ
เห็นบอกว่าอร่อย5 ดาวนะเดี๋ยว
อร่อย5 ดาว
แน่ใจกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไป
ทดลองดูครับ
เราต้องมาทดลอง
ชิมกันเลยดีกว่า
ทดลอง
จริงไหม
ครับ
นำเลยค่ะคุณอา
จ้า
มาเลยค่ะ พี่มอนมาเลยค่ะด็อกเตอร์นี่ตอนนี้นะคะเราก็
ครับ
ค่ะสวัสด
อยู่กับี
ค่
คุณแม่อุ
สวัสดีครับ
ะ
สา
ดี
คุณแม่อุสาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่อุสาคะร้านข้าวซอยโอมาเนี่ยขายเฉพาะข้าวซอยหรือเปล่าคะ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็มีค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสด้วย
อ๋อก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
เราจะมีข้าวซอย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีขนมปังหน้าหมูไร้น้ำมันนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเมนูสู่สุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขออกให้นะคะ
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะร้านข้าวซอย
เปิดที่นี่ก็ปี 2537 ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีกี่สาขาคะ
มีอยู่ที่เดียวค่ะเป็นโอมาที่เดียวค่ะ
มีที่เดียวเลย มีอยู่ที่เดียว
อยู่สุขสวัสดิ์นะคะ
ค่ะค่ะ
อยู่ใกล้ๆระหว่าง
ท้องร้องแล้ว
โอ้ท้องร้องแล้วเพราะเรามายืนอยู่หน้าหม้อเลยใช่ไหมคะพี่มอนถ้าอย่างนั้นนะคะให้คุณแม่จัดอาหารที่เด็ดข้าวซอยโอมามาเลยค่ะเดี๋ยวเบ้นคุณอาพี่มอนจะไปรออยู่ที่โต๊ะนะคะ
ใช่ครับใช่ ครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
จัดมาเลยค่ะจัดมาทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ และที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะก็มีข้าวซอยหมูสเต๊ะแล้วก็อะไรคะคุณแม่
ขนมปังหน้าหมูไร้น้ำมันจ้า
ขนมปังหน้าหมูไร้น้ำมันทำไมถึงไร้น้ำมันคะ
เพราะว่าไม่ได้ทอดค่ะ
ไม่ได้ทอดทุกอย่างนี่ใช้อบ
อืม
โอ้
อบ
ออกไฟฟ้า
พร้อมทานยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมลุยเลยครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
น้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลแล้วอะถ้างั้นเรามาให้คุณแม่บอกอันนี้คือข้าวซอย
ครับ
อันนี้ข้าวซอยน่องไก่นะคะ
น่องไก่
น่องไก่
อันนี้ข้าวซอยเนื้อค่ะ
ชามนี้ล่ะ เนื้อนะอันไหนทดลองดู
เนื้อแล้วอันนู้นล่ะ
ร้านนี้
ลูกชิ้นหมู
คะ
ลูกชิ้นหมูนะครับ
ค่ะ
คุณแม่คะทำไมถึงมีเส้นทั้งสองแบบเลยอะคะในหนึ่งชาม
ค่ะมีเส้นกรอบกับเส้นลวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เส้นลวกนี่ก็เหมือนบะหมี่ทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วเครื่องเคียงเหรอเนี่ย
เครื่องเคียงก็มีผักดองแล้วก็หอมแดงนะคะ
ดอง
หอมแดงสองอย่างเหรอครับ
ต้องใส่มะนาวด้วยค่ะ
ต้องใส่สองอย่างเลยใช่ไหม
ใส่มะนาวด้วยนะคะ
รสชาตินี่เข้มข้นมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
คุณแม่คะแล้วราคาชามหนึ่งเท่าไหร่คะ
มาตรฐานค่ะ 40 บาทค่ะ
เท่ากันหมดเลยเหรอคะ
อืม
ค่ะ อันนี้
ทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งหมู
เท่ากันหมดเลยค่ะ
อืมแล้วอันนี้
แล้วอย่างหมูเต๊ะอะครับ
50 บาทค่ะ
คุณแม่คะแล้วเวลาเปิดกี่โมงคะ
เวลาเปิดของเราก็ 8 โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย 3 โมงก็จะทาน
ไป 3 โมงก็หมดแล้ว
ค่ะหมดแล้วบางที
อืม
ขายดี
ก็ไม่ถึงค่ะ
ถ้าพูดถึงข้าวซอยโอมาต้องมาที่ไหนคะ
มาที่สุขสวัสดิ์ค่ะ มาลำปาง
ซอยสุขสวัสดิ์
ค่ะ
สวัสดี
ต้องมาลำปาง
ต้องมาลำปาง
เข้าซอยมาไม่ลึก
ไม่ลึกค่ะ ก็มาจากถนนใหญ่ก็ประมาณ 800 เมตร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติคนเต็มๆต้องโทรมาจองป่ะคะ
เฮ้ย
ก็ต้องจองก่อนค่ะ เราจะจัดทัวร์อยู่ฝั่งโน้นค่ะ
มีเบอร์โทรไหมคะ อ๋อมีทัวร์ด้วย
มีทัวร์ลงด้วยค่ะ
มีเบอร์โทรไหมคะคุณแม่
มีค่ะ
บอกไปเลยค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรร้านนะคะ 054 226881 ค่ะ
ครับ
วันนี้คุณอามีอะไรมอบให้คุณ
ก็เราทานแล้วเนี่ยอร่อยมากอันนี้เป็นใบประกาศเกียรติบัตรนะครับ
แม่ไหมคะ ค่ะ
อาหารอร่อยติดดาวกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาดพลัส ครับขอมอบให้นะครับแล้วก็ยังมีนะครับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ก็มอบให้ด้วยครับจะได้อร่อยเหาะกันทั้งครอบครัวนะครับ
ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณแม่
ครับ
ยังมีอีกค่ะ
ครับ ยังมีอีกครับ
แล้วก็มี gift set นะครับ
ครับ
ทุกหยดเพิ่มรสอร่อยครับ
คุณแม่ค่ะวันนี้ก็ทางรายการยกโขยงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่เสีย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สละ
ครับ
ที่ให้เกียรติ
ครับ
เวลา
ร้านข้าวซอยของเรานะคะขอบคุณ
ครับอร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณนะคะข้าวซอยอร่อยมากแล้วก็ทีเด็ดมากจริงๆนะคะเบนก็ขอยืนยันเลย
ครับ
คุณอาขา
ครับผม
พี่มอนขา
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้จะหนีมันไปอีกแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหทีมงานยกโขยงรออยู่
รอ รออยู่ครับ
รอพวกเราอยู่ที่เสียมเรียบ
ได้ค่ะถ้างั้นก็ไม่ขออะไรมากนะคะเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเบนจัดการเองแต่ขอแค่ของฝากกลับมา
ได้
ได
ฝากเบนด้วยนะ
้
ได้เลยครับ
หนีหนูไปอีกแล้ว
ไปก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ไป
ครับ
ครับไปบ๊าย
แล้วเจอกันนะคะ
ครับสวัสดี
บาย
บ๊ายบายค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เนียงเนียงสลันบ้อง ก็บอกว่ารักผมไหมก็บอกไม่รักฉันไม่รู้จักเธอ
ไม่เจอโอ้
ยกโขยง 6 โมงเช้า Go to AEC ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย กะทิแท้ 100% และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
ยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
ยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะ
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
ไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่านครับต้องบอกว่าสัวสดายแม่เอาบอกพระโอนครับสุขสบายดีนะสบายดีครับสวัสดีครับเชฟบึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ถามแบบตรงๆนะไม่อ้อมค้อมเลยว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ผมจะมาทำของหวานที่เสียมราฐนี่ครับคือสังขยามะพร้าวหอมครับ
สังขยามะพร้าวหอม
ครับผม
เอาละถือว่าเป็นเมนูแบบของหวานที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่ ใช่ โอเค
ต้องเข้าตลาดแล้วครับ
ว่าไง เอาไปดิ
เดี๋ยวตลาดก็จะวายซะก่อน
ไปดิ
<laughs> เชิญครับผม
ยุคนี้มันต้อง
และในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในวันนี้ เราพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดซาจะค่ะ เป็นตลาดที่อยู่ในเมืองเสียมเรียบ เป็นตลาดที่ขึ้นชื่อ และที่สำคัญเขาพูดภาษาไทยเราได้อีกด้วยละจ้า ถ้าใครสนใจอยากจะไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเสียมเรียบแล้วล่ะก็ เชิญได้ที่ตลาดซาจะกันเลยนะจ๊ะ
ยุคนี้มันต้องทันสมัย
ทั่วตลาดอร่อยยกขยงเจอแล้วมะนาว
อร่อยยกโย
ไม่ใช่ครับส้มโอครับ
ส้มโอไม่ใช่เหรอ
มะพร้าว
มะพร้าวครับมะพร้าว
ใช่ไหมต้องใช้ไหมแบบนี้
ส้มโอ
วันนี้ใช้มะพร้าวอ่อนดีกว่าครับผม
เราใช้มะพร้าวอ่อนนะ
ครับผม
โอเคได้เลยได้เลยขายยังไงจ๊ะ
ใช่ครับ
มะพร้าว
3,000 เดียว
25บาทโอเค
25 บาท
อันนี้เอา4 ลูกเลยดีกว่า
คมบาดใจ
สี่ลูกเลยผมบาดใจมาก
ครับผม
ครับ
แล้วเอาน้อยหนาไหม
โอเค120 บาทครับไม่เป็นไรไม่ต้องทอนครับโอเคเรียบร้อยเลยครับ
เอาคุณเจริญ
เจริญขอบคุณเจริญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ไข่เป็ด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 เนี่ยไข่เป็ดเพราะว่าจะทำไอ้สังขยาต้องไข่เป็ดใช่ไหมฮะ
สังขยา ไม่ใช่ครับใช่ครับปกติแล้วสังขยาต้องทำด้วยไข่เป็ด
ไข่ไก่
อ้าวทำไมล่ะ
แต่วันนี้ที่นี่เขาไม่ค่อยกินไข่เป็ด
แล้วกี่ฟองครับใช้กี่ฟอง
เอาแล้ว 10 ฟองเลย
เอา 10 ฟอง
10 ฟองเลย
ครับผม
เช่น
มวยประมาณ
มวย
ปรำร้อยก็คือ5 บาทค่ะ
ก็แพงกว่าบ้านเราหน่อยนึง
ค่ะนิดหน่อย
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ค่ะ อันนี้สังขยาของเราเรียบร้อยดีกว่าครับ
อ่ะไป
ค่ะ
ไป
ไปเลยครับผม
มุ่งตรงไปด้านนู้นมาเจอร้านนี้พอดีครับเชฟเปิ้งครับผม
แม่ค้าสาวสวยอีกต่างหาก
ครับผม
เนียงเนียงสลันบ้อง
<laughs>
ก็บอกว่ารักผมไหมก็บอกไม่รักฉันไม่รู้จักเธอ
ไม่เจอเอา
โอเควันนี้ผมใช้กะทิครับผม
อ๋อกะทิเลยทำไมเลือกกะทิ
วัน
ก็ที่
นี่ฮะ
นี้เพราะว่าเป็นกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอม5 ชนิดครับ
อ้าวถ้างั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาเลย
ของอร่อยดีครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปอบควันเทียนประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอันนี้เปิดแล้วใช้ได้เลยครับ
พออร่อยดีแล้วก็อะไรอีกครับ
ดีแค่นี้ครับ
ถ้างั้นช่างปึงจะไปไหนก็ไปนะ
ครับผมโอเค
ไปเถอะ
เราเดี๋ยวเราสองคนนะครับเราจะไป
เดี๋ยวเราไปคุยกันสองคน
ได้เลย
คุยเรื่องสาระ
เราจะไปหนุ่งหนิงกัน
โอเคครับ
<laughs> เรามีสาระอะไรมาฝากท่านผู้ดูครับท่าน
อาจารย์
โอเค
ดีครับท่านผู้ชมดูด้วย
วันนี้นะ โอเค
โอเค
ไป ท่านดรครับสำหรับกลเล็ดเด็ดพลายเรื่องของสาระเราจะมอบอะไรให้กับท่านผู้ดูครับ
ครับผม ใบเตย
ใบเตยไว้ปรุงอาหาร
ใบเตยเนี่ยนะปรุงอาหารไม่ว่าจะเป็นสังขยาใบเตยขนมครกใบเตยขนมชั้นใบเตยใบเตยทั้งนั้นเลย
ครับ ใบเตยทั้งนั้นเลย
มะพร้าวแก้วดีนี่ใส่ใบเตย
เขาบอกว่าอยู่คู่ครัวไทยมานานแสนนาน
ถูกต้องแล้วก็หอมหอมเด็ดเด็ดเด็ดลองดมดูลองดมดูนี่เขาบอกว่าปรับความดัน
โห
บำรุงหัวใจ
โอ้โห
หลอดเลือดบำรุงประสาทประเภทแบบไม่ค่อยจะเต็ม
โอ้พวกคนประสาทเสียอย่างเงี้ยน่ะ
บำรุงประสาท ติงตองอะไรเงี้ย
โอ้โห
กระปี้กระเป๋า
ดีเหมือนกันนะ
ดีดีดี
ถ้างั้นกินใบเตยเข้าไปกินเยอะๆมันอาจจะช่วยได้สาระวันนี้ดีจริงๆเลยนะครับแล้วก็เราคุยเรื่องใบเตยเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจะทำอะไรให้พวกเราทานกัน
ใช่ ครับ ก็เดี๋ยวจะให้สูตรปรุงน้ำใบเตย
น้ำใบเตย
นี่เอาใบเตยมาสัก10 ใบอย่างเงี้ย
ครับ10 ใบ
10 ใบ
ฮะ
แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นเสร็จเอาไปใส่เครื่องปั่น
อ๋อตัดปลายออก เอาใส่เครื่องปั่นด้วยเหรอ
ปั่นเลยปั่นเลย ปั่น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 กรอง
กรอง
เอากากออกไป
ครับ
พอกากออกไปเสร็จเอาน้ำตาลสัก5 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง ต้มเลย
ต้มเลย
ต้มต้มต้ม
แล้วสรรพคุณ
สรรพคุณที่บอกไงโอ้โหปรับทั้งระบบความดันโลหิต
ดีมาก
บำรุงหัวใจบำรุงประสาททำให้รู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วกินน้ำใบเตยมากๆเนี่ยนะ
ครับ โอ้ โห เป็นไงครับ
อ๋อผิวพรรณดี
มีหน้าล่ะโอ้โหผิวพรรณนี่
ผิวพรรณดี
ผ่องยองใยเลย
ใช่แล้วเวลาต้มก็ต้มทั้ง5 ถึง
ครับ
10 นาที
อ๋อครับ
นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไว้ดื่มได้เลยใส่น้ำแข็ง
อ๋อโอ้ใส่น้ำแข็งด้วย
ใส่น้ำแข็งกินเวลาหน้าร้อนๆเย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจ ไป
ไปคุยนานนะคืนก่อนนะคืนก่อน
คุยนาน ครับขอบคุณมากครับเอาคุณเจริญเอาต่างคนต่างไปไปคนละพี่ไปทางนู้นผมมาทางนี้
ไปเอาสบายดี ไป ทางนี้ไปนี่นะ เอา
6 โมงช่อง 3
เอาละครับเราจะแคะข้างในออกแล้วทานแต่เปลือกไม่น่าใช่
น่ากินข้างในนะ
ยกโขยง 6 โมงเช้า Go to AEC ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
หัวเช้ายืนหยัดไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
สายหลัดสลายสลบยกขยง
ถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการของเราอีกแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงชิมขโมงโฉงเฉงเชฟปึงวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้จะเป็นทำสังขยามะพร้าวหอมครับส่วนผสมผมมีน้ำตาลปี๊บน้ำมันมะพร้าวผมก็เนื้อมะพร้าวแล้วก็ไข่ไก่ครับวันนี้ผมใช้เกลือเสริมไอโอดีนครับของอ้วนตูนครับตามมือที่1ครับ
ครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตาอร่อยดีครับผมอันนี้ไม่ไปเสียเวลาไปอบควันเทียนครับผมอันนี้
กล่องนี้ ตรงนี้ต้องไปอบตรงนี้
ต้องเสียเวลาไปอบควันเทียนครับเป็นชั่วโมงแต่นี่ไม่ต้องเปิดแล้วใช้ได้เลยครับ
มีควันเทียนอยู่แล้วกลิ่นรสหอมหวาน
ใช่ครับผม
เชฟมีเทคนิคอะไรไหมฮะ
ครับผม อันนี้ไม่ต้องมีเทคนิคคือซื้อมาแล้วใช้ได้เลยครับผม
โอ
เทคนิคอ้ยู่ในนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับว้าว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะตอกไข่ลงไปครับผม
เอาละ ใช้กี่ฟองครับเนี่ย
วันนี้ปกติแล้วสูตรหนึ่งอ่ะใช้ไข่5 ฟองครับ
ครับ
ถ้ากะทิกล่องใหญ่ขนาดนี้ครับถ้าใช้ไม่หมด
อันนี้เท
ต้องเก็บรักษาไง
นะครับถ่ายภาชนะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานเลยครับ
ใส่ตู้เย็นไว้
ครับผมหลังจากนั้นคนเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วผมจะใส่เนื้อมะพร้าวที่ผม
ครับ
เอามาจากกะลานะครับผมใส่ไปเลยครับผม
นี่เลยนะที่ทำไว้แล้วเตรียมตัวไว้แล้วใส่เลยเหรอครับ
ใส่เลยครับผมครับ
หมดเลยครับเชฟ
นี่ผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับเนี่ยที่นี่มีขายไหมครับอร่อยดีเนี่ย
มีขายครับ
อ๋อ
ของอร่อยดีก็คือตามสโลแกนหนึ่งอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกอะไรเงี้ยเรามีขายทั่วโลก
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็สบายใจละ
ไป หลายร้อยประเทศเลยครับอันนี้ไป
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ผมก็จะตักใส่ในมะพร้าวที่ผมเตรียมไว้ครับ
ครับมะพร้าวที่ต้องเอาเนื้อออกหมดเลยใช่ไหมครับ
ผมเอาเนื้อออกเอาเนื้อมาผสมเพื่อเวลารับประทานแล้วมันจะไม่เสียเวลามันอยู่ในนี้หมดเลยครับ
ครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะนึ่งครับ
เอาละเปิดมาวับโอ้โหร้อนครับร้อนร้อน
อันนี้ผมก็จะนึ่งลงไปครับ
ครับ การนึ่งนี่ยากไหมครับ
ไม่ยากครับผมใช้ไฟอ่อนๆครับผม
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งโอ้
เราไปนอนก่อน
ทำอะไรได้ตั้งเยอะ
เราไปนอนก่อน
เตะ ตะกร้อได้ตั้งหลายลูก
เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ชั่วโมงนึงครับ
เอาละครับเวลาผ่านไป
อันนี้พอดีครับ ผมตั้งเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงนะครับโอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
ควันยังไม่ขโมงโฉงเฉงนะครับ
ครับผม อันนี้ผมนึ่งไฟอ่อนๆเพื่อที่ให้ความเนียนของ
เรานึ่งไฟอ่อน
สังขยาครับ
เอาละครับเราจะแคะข้างในออกแล้วทานแต่เปลือกไม่น่าใช่
น่ากินข้างในนะ
นี่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่น่าทานจังเลยกำลังร้อนๆเลยทีเดียวนะครับจะต้องบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชิมกันนะครับฝีมือของเชฟปึงนะครับเคลียร์เต้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ พี่ครับช่วยกรุณาถามเป็นภาษาเขมรนะครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
นะฮะว่าพร้อมจะทานกันหรือยัง
6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไป ยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6โมง
นะครับ ถ้างั้นก็ทานลงมือทานได้เลย Yeah, really? Wow!
Very good นะ
Very, very good.
Not spicy.
Not spicy.
No, not hot.
Wow, tasty, huh?
Oh,
Wow.
oh.
Good.
ชิงเข้าไปชม
<laughs> แม่เอาบองโอนชิงันเต้ โอ้โห ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าการเดินทางมาที่ประเทศกัมพูชา แล้วก็ที่เสียมเรียบแห่งนี้นะครับพวกเราอร่อยกันมากเลย วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พาเราเดินทางมาที่เสียมเรียบแห่งนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ร่วมสนับสนุนการเปิดประตูสู่ AEC โดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตรา พันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตรา หมอเสง บริษัทปตทจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ 100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตรา อร่อยดี ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตรา สอนแดง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJDVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โรงเรียนการอาหารไทย MSC
พวกเราทุกคนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี
ฟอร์มใหญ่6 โมงเช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง 6 โมงเช้า